โอ้พี่มีแฟนแล้วอ่ะโอ้นั้นผมกดออกเลยนะ
เอาไหม เอา
โอ้ยตัวไม่ชุบเขาเลยไอตัว
เอาก็ตัวบอกตัวจะไปไง
เขางอน ตัวไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้ว ไอตัวเดี๋ยวเขาร้องเพลงให้ฟังสวยจะงามก็ตามแต่ถ้าหากมึงร้านกูก็ไม่แก้มึงอยาก ไป ทำไมตัวทำไมตัวตามแต่มันเต้นยั่วพ่อมึงอะ เรื่องหัวล้อและไอ้เหี้ย
โอเคครับผมก็ขอสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ช่องของเค้กไอนะครับผมก็คือวันนี้ผมได้ แรงบันดาลใจมาคลิปหนึ่งนะครับก็คือคลิปของพี่เติ้ลนะครับซึ่งพี่เติ้ลเนี่ยจะทำคลิปแนวไก่สายเติมนะครับผมซึ่งผมก็แบบเบื่อ
Okay.
ID หลักพอดีนะครับผมก็เลยตั้งใจว่าจะไปเล่น ID รองนะครับซึ่ง ID รองเนี่ยผมไม่ได้เล่นมานานมากแล้วนะครับซึ่งเพื่อนในเกมเนี่ยเขาก็น่าจะจำผมไม่ได้นะครับว่าผมคือใครนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นใน ID นั้นนะครับแล้วก็มา ดูกันนะครับว่าเราอยู่แรงแพทเนี่ยเราจะเจอคนเปิดไมค์เจอคนสไตล์แบบไหนประเภทอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผม
เอียงวาเต็ดเต็ดเต็ดเอียงวาเอ๊ะน้องงู น้องรถหมู เต้นสิเต้นสิ อ๋อ อืม เอาไงดีอ่ะ ไม่มีปืนอุ๊ย อ๋อ เฮ้ยหลังว่ะ น้องมันเอากระทะฟาดพี่อ่ะมันนิสัยไม่ดีอ่ะ สู้ๆนะเหลือตัวคนเดียว เพื่อนหายหมดเลยทำกันได้ลงคอ แบ่ง แต่เพื่อนเลย เมืองเดือด เดือดยิ่งกว่าน้ำลวกไก่ เออพี่ขอโทษพี่ไม่น่าทิ้งน้อง พี่ขอโทษครับ ไอตัวนั้นแหละตัวมัน โอ้ my god โอ้ my ทำไมน้องเล่นเก่งจังวะ อีหยังวะ น้องเกินไปแล้วน้อง นี่พี่พูดจริงนะ อันนี้พี่จะพูดจากใจเลยนะพี่มีความรู้สึกว่าน้องเล่นไม่เหมือนคน เล่นเหมือนผู้ใหญ่อะ แบบฉลาดเล่นเหมือนแบบทุกอย่างมันแบบ คำนวณไว้แล้วอะเข้าใจปะถ้ามันอยู่ตรงนี้ต้องปาระเบิดตรงนี้ตรงนี้เหมือนแบบเหมือนคำนวณไว้แล้วอะมัน อธิบายไม่ถูกเหมือนผู้ใหญ่เล่น
Okay.
<laughs> ให้การเต้น จริงไม่เคยชมใครนะเนี่ยชมก็แบบว่าเออก็เก่งแต่อันนี้มันแบบมันยังไงอะ
โอ้พี่มีแฟนแล้วอะโอ้นั้นผมกดออกเลยนะ
อะไรนะเมื่อกี้เขาพูดอะไรพี่ไม่ได้ยินอะ
ไอตัวลงทำไมไอตัว
อืม
เขายังไม่ได้ปิดตาล่าสมัยตีครับน้องทำไมน้อง พี่มันโอ้ไงก็พี่จีบสาว
ตัวเล็กซ้อม นะครับเนี่ยเล่นแอบเดี๋ยวเดี๋ยว
เลี้ยงเหมือนมี
เขาพูด ข้างวะ
ตัว
โอ้ตัวอะไรตัวจะตายแล้วนี่
ตัวเดี๋ยวเขาไปชุบ
โอเคครับเดี๋ยวแม่ด่านะเอาน้องไก่มาเอาปืนกับพี่ก็ได้มาเนี่ย เอาไหม เอา ตัวอะไร
โอ้ยตัวไม่ชุบเขาเลยไอตัว
เอา ไง จะเป็นใจชูบ้าง
เขาหงอน เราไม่ต้องมาคุยกับเขาแล้ว
โอ้ยงอนเลยโอ้ยงอนเลย ขอโทษครับ มันไม่มียามียายัง
ไอตัวเดี๋ยวเขาร้องเพลงให้ฟัง
อืม
จะสวยจะงามก็ตามแต่ถ้าหากร่างที่ก็ไม่แก้พื้นอย่าง ไปเถอะวันตอนสอง
ร่างไก่เอาไอวอลกับพี่ไหมพี่มีสองลูก แล้วพี่ปั๊มใหม่
ตัวเขาได้เลือกสถานะด้วย
ยา
ทำไมตัวทำไมตัวตามแต่มันอะ
ตอนไหน
ทำไมตัวตามแต่ ทำไมตัวตามแต่เบอร์หนึ่ง ทำไมตัวตามแต่เบอร์หนึ่ง
น้องเขาเอ็นไงเดี๋ยวพี่ตามคุ้มกันเขา
แสดงว่าพี่ตัวชอบเขาอะ
ใช่น้องเป็นเด็กที่ตาม support เขาเวลาไม่เขาเล่นเก่งไงแบบพี่ต้องคอยช่วยเขา
อืมใช่ผมเล่นไม่เก่ง โอเคใช่ผมเล่นไม่เก่ง
ไอ้ตัวก็เล่นเก่ง ก็ตัว
ผมเล่นไม่เก่ง ผมเล่นไม่เก่งเลย เล่นไม่เก่งเลย พี่อยู่กับเขาไปนานๆดิ พี่อยู่กับเขาไปนานๆดิ ย่ออะไรนายนายออกเลยนะ
งอนเหรอ
นาย เขาดิ นายก็ไปอยู่กับเขาดิ เดี๋ยวเขาดูมีความสุขดีนี่ เต้นด้วยพ่อมึงอะ เรื่องหัวร้อนและนายเหี้ย
แล้ว โอ้ my god ไอ้นี่ก็สับเก่งอ่ะโอ้โห นะสับได้ไงวะ โอ้ โอ้ยตัวอยู่ข้างบน โอ้ my god เข้ามาในบ้านน้องไก่ระวังด้วย มันมาตรงพวกพี่อ่ะมันมาตรงพี่มันเข้ามาในบ้าน เฮ้ย หัวหลายโพดแม้อหย่างวะ หนังสือเขาจะรอสิ ขาอ่อนเหรออ่อนเหรอ ฝันหน่อยไม่เที่ยววันลงรักเขาอ่ะ โอ๊ย เออ เออ หัว ขี้โกงแหงเล่นปืนขี้โกง มาแสง อยากได้แฟนเก่าพามา ไอ
โอเคครับสำหรับใครที่งงนะครับว่าสรุปจบยังไงนะครับ ก็คือน้องเขาก็ออกตี้ไปเลยนะครับ ไม่เล่นกับพวกเราอีกเลยนะครับ